เฮ็ดงานเมื่อยๆจ้ะพี่น้อง วันหยุดก็บ่ได้หยุดนำเขาย้อนหาเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินข้าวนำกันคำข้าวก็ยังคาอยู่เด้อพี่น้อง แจ่วกระดูกหมู แซ่บมีตอนปลาแดกไผบ่กินปลาแดกตอนปลาแดกก็ขอโทษเด้อพี่น้อง บักพริก มีพริกสดเอาไปคั่วเนาะค่ะเนาะแล้วก็เขาเรียกอะไรใส่พริกป่นด้วยตำสีเพิ่นก็เลยงามค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเมนูคุณลุงก็ย่างบาร์บีคิวซี่โครงหมูเอาไปย่างซอสบาร์บีคิวเนาะค่ะทำแต่งานพี่น้อง เดี๋ยวผัวเสียนป้าม พี่น้องใส่บะขามเปียกแซ่บพี่น้องเมนูนี้สะใจมากทอดจักสิกินหยังพี่น้องกับข้าวหลายโพดแต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน ในช่องฟรีซน่ะเต็มเลยมีทั้งไก่ทั้งหมูทั้งเนื้อแล้วบ่อยากอยากกินเจียวจ้ำเข้าไป จ้ำจนนอนเป็นวิน ก็ยังน้อยเนาะ แต่ยังน้อยต้องมีถ้วยแจ่วเนาะ อยู่พาข้าว กินแบบนี้แหละพี่น้อง บ่ว่าอยู่เมืองนอก บ่ว่าอยู่เมืองไทยก็กินแบบนี้แหละพี่น้อง บ่แม่นสิมาอยู่เมืองนอกแล้วกินหยัง กินคือเก่าค่ะ กินอาหารอีสานคือเก่า ขาดบ่ได้หรอกพี่น้อง ปลาแดก โอ้ย มาแซ่บคักแท้ เดี๋ยวสิลงไปซื้อดอกไม้มาปลูกอยู่อันระเบียง ระเบียงห้องเช่าพี่น้อง จักสิเว้าว่าหยัง เพราะว่าบ่ได้อยู่เป็นบ้านนะคะ เรียกว่าห้องเช่าบ่ เรียกอพาร์ตเมนต์หรือคอนโด จักสิฮ้องหยังพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่บ้านห้องเช่าเนาะ แซ่บหลายเนาะ ยืนทำงานอยู่คิด เว้ากับป้าหมอนเนาะ เพื่อนร่วมงานไปซื้อป้าหมอน ป้าหมอน หนูสิเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้ คิดเด้ ยืนคิด สิเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้สิล่ะ ว่าสิไปเก็บคะน้าทะเลบ่ได้ไป สงสัยจะไปอาทิตย์หน้าสงสัยแก่แล้วพี่น้อง ไม่มีแล้วล่ะ คิดว่าบ่มีแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกแล้วเนาะ มันแก่แล้วพี่น้อง แซ่บ มื้อนี้จะฮ้อนบ่ฮ้อนใบไม้บ่ติงเลยอ่ะพี่น้อง คนก็จะเต็มทะเล เดี๋ยวมื้อสิพาพี่น้องไปเบิ่งทะเล ทะเลบ้านนี้ ทะเลบ้านนี้บ่ได้คือบ้านเฮาเด้ ทะเลเพิ่นแค่แบบ เขาฮ้องหยังก็ อามาสถานน่ะ เพิ่นทะเลที่แบบ ทะเลเทียมไง เขาเรียกทะเลเทียมก็คือทำเอานะ เอาทรายเอาหยังมาเฮ็ดเอง คือบ่ได้ ไม่ใช่ของจริงเหมือนบ้านเราไง ว้า แซ่บเนาะ มา อิ่ม กินแค่นี้แหละพี่น้อง บ่ได้กินหยังไปหลายกว่านี้ ไม่ได้อะไรมากมาย แซ่บ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ